มาที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับมาที่นายพิพัฒน์ลาภปรารถนาประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับก็แถลงข่าวเปิดตัวครับลงเป็นผู้สมัครนายกสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมเปิดตัวทีมงานนะครับก็นำโดยนายนิพนธ์ชาวลิตมนเทียนเจ้าของสโมสรไฮเทคน้องแว่นนะครับสิริรัตน์ยนโยธินกุลนะครับก็ชูนโยบาย Change ครับเน้นการทำงานแบบทีมเวิร์กสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการบาสเกตบอลของไทยสู่ระดับสากลเน้นการผลิตนักกีฬานะครับตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงมหาวิทยาลัยให้เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติด้วยนะครับสำหรับสมาคมบาสเกตบอลครับจะมีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมเวลา สิบสามนาฬิกาที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟรินครับ